ทุกคนคนโก้น่ารักมาก ออกมาขอบคุณนักข่าว ออกมาขอบคุณพี่นกพรชำนิที่นักข่าวเขามา ในวันเกิดน้องมาสัมภาษณ์น้องอะไรอย่างเงี้ย น้องน่ารักมากแล้วออกมาขอบคุณแทนปายด้วยคือแบบ เนาะวันเกิดนุกแต่เพื่อนมาสัมภาษณ์ คนอื่นก็ไม่มีนะ แก๊ปเกิบก็ไม่มีนะ จะพูดอะไรในมุมนั่นแหละ น้องน่ารักแล้วพี่นกเขาแบบ เขาดิวกับ FC อยู่แล้ว แม่แม่ของพวกเราที่แบบว่าเมนคู่อะเนาะ ที่ แม่เขาขอให้ส่งนักข่าวมาส่ง บัตรเชิญอะไรมาวันเกิดน้องอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก คือจริงๆถ้าไม่ส่งเขาก็คงมาอยู่แล้วแต่ด้วยแบบว่าให้เกียรติอะไรอย่างนี้ไงน่ารักมากแล้วน้องก็เลยออกมาขอบคุณแล้วก็แบบว่าการขอบคุณเขาก็ยังมีแบบปาย ปายอย่างนั้นปายอย่างนี้ขอบคุณแทนปายขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาน่ารักคุณโก้เขาน่ารักมากเขาแบบว่า ไม่เคยที่จะเวลาพูดอะไม่เคยที่จะมีอะไรที่แบบไม่มีปายอะ แค่เนี้ยเอาความน่ารักของคนโก้ มาพูดให้ฟังเฉยๆแล้วรอวันนี้นางไปงานนะจ๊ะวันนี้มีคอนแล้วก็ขับรถป้ายแดงไปด้วยรอดูพี่เจิดเราได้นั่งแน่นอน
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่นกนะครับ ที่ส่งทีม พี่ๆนักข่าวจากทีมดาราเดลี่มา ให้ทำข่าวของนุกนะครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงาน นุกธนดลเดย์นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ยังมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะของฝากด้วยให้กับทั้งนุกแล้วก็ปายแล้วก็พี่สิงห์นะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมแล้วก็มีใครบ้างนะแล้วก็มีพี่เอด้วยนะครับ ที่ประสานกับทีมข่าว ที่ประสานกับทีมนุกมาทำข่าวนะครับ ขอบคุณพี่เอด้วยนะครับ ผมแล้วก็ขอบคุณพี่ทันพี่ก้อยนะครับ แล้วก็พี่ช่างภาพแล้วก็พี่ที่ขับรถ พาพี่ๆทีมนักข่าวมานะครับ ผมแล้วก็ อยากจะบอกว่าถึงจะคนเยอะแต่ว่าพี่ๆนักข่าวทุกคนก็ตั้งใจแล้วก็พี่ๆนักข่าวทุกคนโอ้โห คือสู้มากๆเลยในวันนั้นพี่ๆคงจะเหนื่อยมากๆเลยนะครับ ผมนุกสัมผัสได้นะครับ แต่ว่าพี่ๆก็ทำงานแบบเต็มที่แล้วก็ ให้ความสำคัญแล้วก็น่ารักกับนุกมากๆเลย ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะครับ แล้วก็วันที่ 28 นะครับ7สีคอนเสิร์ตนะฮะ นุก เสียดายมากๆอยากจะบอกเลยว่านุกติดภารกิจ ที่กรุงเทพมหานครแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับนุกส่งใจไปเต็มเต็มร้อยเต็มที่นะครับผมก็เสียดายมากๆอยากจะบอกว่าอยากไปมากๆเลยนะฮะแต่ไว้โอกาสหน้า ถ้าพี่ๆอยาก พี่นกหรือว่าทีม7สีคอนเสิร์ตอยากจะให้นุกปายไปรับใช้ก็ติดต่อมาได้เสมอนะครับผมติดต่อมาได้เสมอเลยถ้า ว่างนุกจะรีบตอบตกลงแล้วก็จะไป จะไปยังไงก็จะไปนะครับ ครั้งนี้เสียดายมากๆนะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆเลยที่เอ็นดูนุกเอ็นดูปายนะครับ ผมขอบคุณมากๆเลย แล้วก็เอ็นดูน้องๆพี่ๆน้องๆทุกคนบ้านสิงห์นะครับ นุกเป็นตัวแทนแล้วกันเป็นตัวแทนบ้านสิงห์ทุกคนนะครับ รวมทั้งป๊ายปายโอริโอ้ด้วย ขอบคุณไว้ณที่นี้เลยขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เอ็นดูนุกเอ็นดูทุกๆ คนในบ้านสิงห์และก็เอ็นดูปายนะครับ ขอบคุณนะครับ